คือแร่รูบินผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันใช้ทำแมวอะไรได้บ้างนะ แต่ก็ <laughs> ฮัลโหลสวัสดีครับกลับมาอีกครั้งสำหรับ Minecraft อีกรอบหนึ่งนะฮะ เดี๋ยวภาคนี้ฮะเรามาเล่น map ที่ชื่อว่า The Forgotten Book นะฮะ ซึ่งตอนนี้เรากำลังอยู่ในนวิหารแห่งหนึ่ง ซึ่งมันโคตรน่ากลัวเลย คือเราจะต้องมานั่งตามหา หนังสืออีก4หน้านะฮะ หนังสือที่หายไปนะฮะ เฮ้ย โอ้โห ซึ่งมันแบบพอเข้ามาในถ้ำแล้วแบบ แม่งเสียงโคตรหลอนนะฮะ เอางี้แล้วกัน เอาไงดี เอางี้แล้วกัน เอาไงดี สรุปเอาไง โอเคงั้น ถ้าผมไต่ คือมันเป็นอย่างเงี้ย ถ้าผมกระโดดข้ามมาตรงนี้ จึ๊บ โอเคฮะ ขึ้นไปแม่งสูงๆเลยฮะ ขึ้นไปสูงๆเลย แล้วก็ 1 2 <laughs> ผมจะไม่ยอมตกไปแล้วบอกให้ คือไอเสียงน้ำตกตรงนั้นแล้วโคตรหลอนน่ะ ตัวนี้มันช่างบรรยากาศความเงียบสงบกลับมาแล้วฮะ คือเป็นแมปที่เขาแบบใส่ใจรายละเอียดมากทั้ง resource pack ที่สวยงามฮะ เนี่ยเห็นป่ะฮะแบบสวยงามอ่ะดูดิ โอเค แต่บางครั้งมันก็ทำให้ผมขนลุกเหมือนกันนะเนี่ย โอ้ โอ้ น่ากลัว อุ้ย อะไรเนี่ย pressure plate โอเค เราต้องหาก้อนหินแล้วล่ะ ก้อนหินอยู่ไหน โอ้โห 3 pressure plate เชียว กี่อันวะเนี่ย 4 pressure plate มันเยอะเกินไปป่ะ ไอ้ข้าง เอ้ย เฮ้ย เฮ้ย นั่น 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 นี่คือกระดาษ
We steadily progressed during the last couple of days,
หน้าที่ 32
all filled with new discoveries, gorgeous ruins, and ancient buildings. Today we discovered a village which gave us the chance to closely examine the culture and way of life of these extraordinary people.
ไม่ต้องไป ฟังมัน
Professor Stevens is still figuring out how they managed to build structures that large with such rudimentary tools, and with pure manpower alone. While we were exploring, we also found a fallen stone with mysterious
มันเป็นตัวอักษรเขียนมันอ่านยากมาก โอเคฮะ เราได้กระดาษแล้ว
message, probably written by an ancient explorer.
ซึ่ง จาก ที่ผมดูแล้วมันไม่มีก้อนหินนะฮะ เพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็คงจะไปต่อบ่ได้นะฮะ ไปต่อไม่ได้ โอเค ตรงนี้เขาทำได้ไงให้มันสว่าง ช่างมันเถอะ โอเค เมื่อมันไม่มีอะไรแล้ว เราก็ออกจากที่นี่กันเถอะ แม่งโคตรน่ากลัวเลยอะ แต่ว่าข้างในนี้มันมีอะไรอะ แต่มันเป็นไปไม่ได้อะที่ว่าเราจะมีหินอะมันไม่มีหินอยู่ที่ไหนแล้วอะ โอเคฮะ แล้วมันมี pressure plate ตั้งหลายที่ งั้นเรากลับดีกว่านะฮะ โอเค หลอนน่ะผมไม่อยากวิ่งกลับไปทางนู้นเลยอ่ะมันน่ากลัว อะไรเนี่ย มืดๆ แล้วบล็อกมันแปลกๆเลยดู อ๋อเป็น shulker box ไงโอเคฮะ ไป เราวิ่งกลับไปทางเดิมนะฮะ แล้วเราก็จะเจอเสียงหลอนอีกรอบผม ปิดลำโพงก่อนแล้วกัน <laughs> หนึ่งสองเฮ้ยโอเคกระโดดขึ้นไปตรงนี้ตึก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 ขึ้นไปตรงนี้ขึ้นไปตรงนี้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 เฮ้ยกระโดดมาถาวันตรงนี้เอ้ยโอ้โหเป็นทาซานเว้ยเฮ้ยฮะขึ้นมาตรงนี้ เฮ้ยเจิดโอ้โหสุดยอดมาก โอเคฮะเรากลับ ออกจากที่นี่กันเถอะ ผมเกลียดเสียงถ้ำนี้ โอ้ อู้ได้มาแล้วฮะหนึ่งหน้าหน้าที่32ได้มาแล้วหนึ่งหน้าฮะ เราไปไหนที่ไหนกันต่อได้บ้างฮะ หาวงกลมฮะ โอ้วงกลมข้างบนตรงนู้นด้วย มันมีตรงวงกลมที่ไหนอีกลองหาดู มันมีทั้งหมด4หน้าใช่ไหมฮะโอเคฮะเราได้มาแล้วหนึ่งหน้า ก็มีวงกลมข้างบนตรงนู้นหนึ่งอัน แล้วก็มีตรงไหนอีก อ่ะตัวช่วยมา เดี๋ยวขอเดินสำรวจป่านี้ก่อนนะว่ามันมีอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่า นะฮะเปิดสีฟ้าด้วยเผื่อมันจะเจออะไรเจอโครงกระดูกนี่นะลงไปออกไปรำคาญมันทำให้เราหลอนมากเลยรู้ป่ะเนี่ย ตรงนี้ไม่มีอะไรเนาะ มันไม่น่ามีอะไรเนาะนอกจากโครงกระดูก ตึง ตึงตึง ตึงคือเวลาทุบโครงกระดูกมันก็สนุกดีนะฮะ เอ๊ะนี่อะไรเอ่ยในนี้มีอะไรไม่มีอะไร อ่ะนี่ เจออีกหนึ่งวิหารแล้ว มันให้เราเข้าไป มันเข้าไปไม่ได้อ่ะอ่ะฮะ มีสีฟ้าตรงนี้ด้วยไอ้สีม่วงขอโทษ แต่ว่ามันไม่มีวงกลมสีดำอ่ะ หรือว่าผมควรจะไปวงกลมสีดำก่อนเพราะเมื่อกี้มันมีวงกลมอยู่2แห่งถูกต้องไหมฮะ ผมว่าผมควรจะไปเริ่ม จากตรงนู้นก่อนแล้วกันเนาะโอเค วงกลม อยู่ตรงนู้นใช่ไหมฮะโอเคฮะ ตัวช่วยมันบอกว่าให้เราเริ่มจากตรงนี้ โอเค เริ่มจากตรงนี้ไต่ขึ้นไปตรงนี้ไต่ขอบขึ้นมาตรงนี้ จุ๊บ ฮึบขึ้นมาตรงนี้ แล้วก็ขึ้นมาตรงขึ้นมาตรงนี้ แล้วก็ย้อนกลับมาตรงนี้เพราะตรงนี้มัน กระโดดไม่ได้ติดกล่อง คือตัวช่วยมีประโยชน์กับชีวิตมากเลยนะเนี่ยโอ้โห โอเค กระโดดมาตรงนี้ เกือบเลยแล้วก็ขึ้นตะวันตรงนี้กระโดดขึ้นขึ้นขึ้นนะฮะ แล้วเราเดินได้ไหม เดินไป เดินได้ด้วย <laughs> คือมันเป็นแมปที่มันไม่มีซอมบี้มันไม่มีอะไรเลยแต่ทำไมรู้สึกแม่งโคตรเหนื่อยเลย <laughs> มันลุ้นอะโอเคฮะมาตรงนี้ตรงนี้ติดหัวฮึบ เลย ได้อยู่ไหมได้อยู่ <laughs> ยังเลยแล้วก็ยังได้อยู่โอเคฮะตรงนี้มันไม่มีถาวรอะไรทั้งนั้นตรงนี้น่าจะปีนได้ฮึบ ปีนได้ด้วยเช่นการปีนสิเฮ้ย เจอแร่ เอาจากไหนได้บ้าง โอเควงกลมสีดำตรงนี้ คือแร่รูบินผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันใช้ทำแมวอะไรได้บ้างนะแต่ก็ <laughs> แป๊บนะเดี๋ยวนี่รูบินอยู่ตรงนี้โอเค <laughs> โอเค ตั้งตินะฮะกว่าผมจะกระโดดขึ้นมาตรงนี้ที่เดิมได้ผมใช้เวลานานพอสมควรเลยเฮ้ย รูบินเป็นของเรา อ๋อได้รูบิน2เม็ดแล้วมีความสุขตรงไหนเนี่ย โอเคแล้วเราจะกลับไปที่เดิมได้ไหมเนี่ย เฮ้เอ้ยได้เว้ยโอเค ฮันนา ไอยา will always love you
What's hidden here?
อะไรซ่อนในนี้เนี่ยผมจะไปรู้ไหมล่ะ ขอบคุณที่บอกขอบคุณที่ถามเอ้ยแล้วถ้าเราตรงนี้มันจะจึง ตึงมันคงไม่เราไม่เหยียบลงไปมันไม่พังออกมาใช่ไหมอะเจ๋ง โอเค ติ๋ง มันต้องมีที่เปิดที่ไหนสักที่อะเนาะใช่ไหมฮะ ตรงนี้ไม่ใช่เอาตรงนี้มันที่นั่นนี่หว่า มันก็ปีนไม่ได้อยู่ดีอะ อึ๊บตรงนี้ก็ไม่ใช่ถาวันอะมันต้องเปิดที่ไหนสักที่พังประตูเข้าไปถีบเลยถีบเลยถีบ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 เลย มันต้องมีสวิตช์ลับที่ไหนสักที่หนึ่งอะ ตัวช่วยมาฮึบฮึบตัวช่วยตัวช่วยมาตรงนี้ มันเริ่มมาจากตรงนี้ฮะเริ่มมาจากตรงนี้ปื๊ดไม่ใช่ตรงนู้นโอเคตรงนี้ ฮะแล้วก็ตัวช่วยตรงนี้ อึ๊บคึบขึ้นไม่ได้ตรงนี้มันก็ไต่ขึ้นไม่ได้ ตรงนี้ขึ้นไม่ได้ ฮะ เอิ่ม ร้อนกับเพลงมากไปด้านนี้ได้ไหมก็ไปไม่ได้ฮะเขากันไว้แล้วตรงนี้ก็ไปไม่ได้ ตรงนี้เขาก็ <laughs> บาเรียกันแล้ว งั้นก็ตรงนี้ขึ้นไปตรงนี้ชึบ ขึ้นไม่ได้ ขึ้นไม่ได้ขึ้นได้ไงวะ โอ้โหนี่ต้องแหกตาดูเลยเนี่ย คือ เนี่ยมันมีปุ่มอยู่เนี่ยมันเป็น นั่นแหละเอาเป็นว่ามันสามารถปีนได้อะโอ้โห เอาเลยโอเคเฮ้ยมาตรงนี้ไม่ใช่ตรงนู้นนะฮะโอเคมาตรงนี้แล้วก็ไต่ขึ้นตรงนี้ไม่ได้ใช่ไหมฮะปล่อยตัวลงไปตรงนี้ เฮ้ยเฮ้ยไม่เฮ้ย เฮ้ยโอเคได้ละ นี่ไงได้แล้วโอเคข้างในนี้มีรูบินอีกหนึ่งอันแต่ไม่มีกระดาษนะฮะ ตึ้งดึงตึ้งดึงรูบิน เนี่ยรู้ดิชอบแอนิเมชันประตูปิดลงมากเลยอะ แล้วดูดิขอบเห็นป่ะคือปกติ คือ Minecraft มันจะต้องเหลี่ยมๆอะแต่เนี่ยมันทำให้ขอบมนได้อะเจ๋งมากเลยอะใช่ไหมว่าดีโครงกระดูก skeleton นอนแอะนอน ไม่รู้ว่าเขามานอนเล่นอะไรตรงนี้นะคือเขาเหยียบ pressure plate ประตูมันก็ปิดลงแล้วอะแล้วทำไมเขาไม่เหยียบอะเขาก็ต้องมาตายที่นี่อะปะโถ เฮ้ เฮ้ ก่อนหน้านี้มันมีนี่ป่ะเนี่ย ก่อนหน้านี้มันไม่มีนี่ป่ะ ก่อนหน้านี้มันไม่มีเจ้านี่นี่ใช่ไหมไอเนี่ย โอ้ โอ้ โอ้ผมเกลียดเกมอย่างนี้ อู้ <laughs> โคตรมั่วเลย <laughs> มั่วได้ด้วยโอเคข้างล่างนี้มีอะไร หลอนได้ใจ เราเจอโครงกระดูกนี่เราต้อง ทุบมัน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 เคลียร์กระดูกใครไม่รู้ทุบมันทุบมัน โอเคฮะตรงนี้มีเถาวัลย์ปีนได้ ตรงนี้ต้นไม้ ไม่ช่วยอะไรโอเคฮะถ้าสมมุติเรามาตรงนี้ ตรงนั้นมีรูบินอยู่โอเคตรงนี้ปีนไม่ได้นะฮะเราก็มาตรงนี้ตรงนี้ปีนไม่ได้สูงเกินไปเราก็ปีนมาตรงนี้อึ๊บจึ๊บอึ๊บจึ๊บโอเค แต่มันเป็นไปไม่ได้ที่ว่าเราจะกระโดดไปถึงตรงนั้นได้เพราะมันจะติดหัวอย่างเงี้ยฮะ ตัวนี้ก็ไปไม่ได้เพราะว่า มันสูงเกินไป โอเคถาวัลย์ไต่มาตรงนี้กึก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 ตรงนี้มีปุ่มอยู่หนึ่งปุ่มเฮ้ยมีปุ่ม แล้วก็มีอีกหนึ่งปุ่มแล้วก็ตก ตรงนี้มีกองอยู่จริงๆตามหลักเราไม่ควรเดินใต้นี้นะเนี่ย เพราะมันอาจจะถล่มใส่หัวเราได้ Pressure plate ขาวนี่ก็ จำได้ไหมตอนแรกอ่ะคือพอเรายิงบน pressure plate แล้วเราจะสามารถ ยิงได้อะไรเงี้ย ก็โอเคไปยืนบน pressure plate เพื่อที่จะยิงอันนั้นแล้วกันนะฮะ ตึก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  ฮึบโอเคพอมาตรงนี้เราไม่ต้องกระโดดขึ้นเนาะเพราะมันจะได้ไม่ต้องติดหัวแล้วก็มาตรงขอบตรงนี้อีกแล้วก็อึ๊บ อึ๊บ แล้วเราก็ยิงอีตึ๊บ น่าได้แล้วฮะ เราก็สามารถไปได้แล้วแต่ตอนนี้เรา ปัญหาคือเราจะเอารูบินตรงนี้ได้ยังไง เฮ้ยมันเอาไม่ได้เถาวัลย์มีไหมเถาวัลย์ไม่มีปีนตัวนี้ก็ปีนไม่ได้ งั้นก็ จากตรงนี้อึ๊บขึ้นมาต้นไม้ไม่ได้ มันเป็นต้นไม้ที่โคตรสวยงามเลยมัน ช่วยอะไรได้บ้างไหม ฮะ ได้ไหมเฮ้ย <laughs> ไม่ได้อ่ะ เอาใหม่นะงั้น อึ๊บ มันโดดไม่ขึ้นเฮ้ยเดี๋ยว ฮะหนึ่งมันติดอะไรเนี่ยอ๋อมันติดหัวตรงนี้โอเคเฮ้ยอ้าว เอางี้แล้วกันเรามาด้านข้างนี้แล้วกันเฮ้ย นี่ไงได้แล้วอย่างนี้แหละ โอเค แล้วก็โอเคมาตรงนี้ได้แล้วโอเคฮะตามนี้ตามนี้ตามนั้นตรงนี้มีอีกหนึ่งรูบินนะฮะที่มันซ่อนอยู่ตรงนี้มี ทำไมมันโยงเชือกแปลกๆโอ้โยงเชือกแบบแปลกๆมากเลยตึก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 โอเค อันนี้คือทางออกนะฮะ ตรงนี้ไม่มีอะไร ชึบ อึ๊บ อึ๊บ อึ๊ด คือ จากตรงเนี้ยเถาวัลย์มันไม่มีแล้วอ่ะมันคงอยากให้เราลงใช่ไหม คือมันไม่มีทางที่จะกระโดดไปข้างหน้าได้เพราะมันติดอีบล็อกตรงนี้อยู่มันไปไม่ได้อยู่แล้วงั้นก็ลงก็ลง ลงก็ได้ปะโถ โอ้ยน่ากลัว โคตรหลอนเลย โอเคฮะ แล้วพอเราลงมาแล้วเราก็จะขึ้น กันไม่ได้แล้วใช่ไหม ขึ้นไม่ได้แล้วเนาะ โอเค ชีวิตเราจะทำไงกันต่อไปดีคันเลย อันดับแรกฮะ สำรวจขอบมีอะไรบ้าง ไม่มีอะไร ตรงนี้ไม่มีอะไร ตรงนี้ปีนได้ไหม ตรงนี้ปีนไม่ได้ ปีนกับอะไรไม่ได้เลย เอ็ง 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 ทุบโครงกระดูกไปเถอะ มันหลอน เดี๋ยววันดีคืนดีโครงกระดูกแม่ง เขาเรียกอะไร มันกลับมาเดินได้นี่ผมร้องลั่นบ้านจริงๆด้วยอะเลยทุบๆมันไปเถอะ <laughs> โอเคฮะ รู้สึกตรงนี้น่าจะเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีฮะ อ้าว รูบิน อ้าว รูบิน ไม่รู้มัน ทำไมมันหยิบไม่ได้วะ เฮ้ย หยิบได้แล้ว โอเค อ่ะ มาตรงนี้ มาตรงนี้ ไต่มาตรงตก มันไต่ได้ไหมเนี่ย มันไปได้ไหมเนี่ย มาตรงนี้ หนึ่ง สอง ฮึบ มาตรงนี้ แล้วก็เราก็ไต่ไปตรงนี้ติดหัว ฮึบ มาตรงนี้ แล้วตรงนี้ก็จะมีรูบินอีกหนึ่งอัน ซึ่งผมเข้าไปเก็บไม่ได้นะฮะ ดูมันหมุนติ้วอย่าง slow life ตรงนี้เราจะต้องยิง นะฮะ เพื่อที่จะไปเอารูบินได้ โอเค เราไต่มาตรงนี้ต่อ ตรงนี้ขึ้นบ่ได้ ฮึบ อึ๊บ มา โอ้ ตรงนี้มีกระดาษด้วย กระดาษ แต่เราขึ้นไปหยิบไม่ได้ฮะ ติดหัว โอ้โห ยังอุตส่าห์จะติดหัวเนาะ โอเคฮะ เราอ้อมมาตรงนี้ อ้อมมาตรงนี้ ตรงนี้ปื๊ดก็ยังเก็บกระดาษไม่ได้ กระโดดได้ไหมเฮ้ย ยังได้นะฮะ โอเค ขึ้นมาตรงนี้ ขึ้นมาตรงนี้ โอเค แล้วแป๊บนึงนะ ผมคัน เกาแป๊บ มันไม่มีที่เหยียบอะ pressure plate มันอยู่ตรงไหนอะ อ๋อ นั่นๆๆ pressure plate อยู่นั่น โอเค pressure plate อยู่ตรงนั้น ซึ่งเราก็จะต้อง ที่จะไปตรงนั้นได้ก็จะ ไต่ใบไม้เหรอ ก็ไต่ใบไม้เอา ไม่รู้อ่ะ เอาเหอะ เอาไง เอากัน เอาไง เอากัน ผมเกลียดการที่บล็อกมันติดหัวมากที่สุดแล้วล่ะ เฮ้ย ตรงนี้ ตึ๊บ นี่แหละ ตรงนี้แหละ โอ้โห อะไรอีกเนี่ย เอาบล็อกออกไปจากหัวได้ไหม เอาวิ่งเลยนะฮะ มันไม่มีทางอื่นที่ดีกว่านี้แล้วเหรอ หนึ่ง สอง เฮ้ย โอ้ย สุดยอด แล้วไงต่อล่ะ โอเค ตรงนั้นไปได้ ติดหัวอีกแล้ว เฮ้ย โอ้โห เมื่อกี้แหลกด้วย แหลกพอดีเลย โอเค ได้ตรงนี้ ตรงนี้มีปุ่มฮะ ตรงนั้นมีปุ่ม หวังว่าเราคงจะวิ่งแล้วเราไปเกาะปุ่มได้นะฮะ1 2เฮ้ย เกาะปุ่มได้แล้ว โอเค ชิปเป่งละตอนนั้นมีอีกหนึ่งปุ่มฮะ1 2ฮึบ มีอีกหนึ่งปุ่มโอ้โห มันเหนื่อยฮะผมบอกเลยมันอาจจะดูเป็นแมปที่แบบเหมือนจะแบบกระโดดเฉยๆอะไรประมาณนี้แต่ผมบอกเลยว่ามัน โคตรยากเลยฮะ คือแล้วแบบ บรรยากาศเขาทำได้แบบดี มากมากเลยฮะ โอเคเราขึ้นมาตรงนี้ก่อนฮึบมาตรงนี้แล้วหลังจากนั้นเราก็วิ่ง1 2ฮึบมาตรงนี้โอเคแล้วหลังจากนั้นเราก็ โอ้ เอ๊ะเราลงตรงนี้ก่อนได้ไหม แป๊บนึงนะฮะตรงนี้1บล็อกขึ้นมาตรงนี้ไม่รู้อะผมวิ่งไปตรงนู้นก่อนเลยแล้วกัน1 2เฮ้ย คือไม่รู้นะถ้าลงตรงนู้นแล้วขึ้นมาตรงนี้ได้แบบไม่รู้แต่ผมกลัวก็โอเคปลอดภัยไว้ก่อนโอเคฮะแล้วเราก็วิ่งไปเอาปุ่มนะฮะวิ่งไปเกาะตรงนู้นโอเค1 2เฮ้ย โอเคแล้วหลังจากนั้น ก็กระโดดมาตรงปุ่มนี้ แล้วก็ได้แล้วอุ้ย เต็งเต็งเตเดนเต็งเตเตเดนเต็งเตเตเดนเต็งเตเดนเต็งเตเดน โอเคฮะเราเริ่มยิงกันจากตรงรูบินกัน ยิงไม่โดนอีก โอเคแล้วก็ยิงตรงนู้น นี่ อึ๊บ อยากยิงให้มันครบเชือกฮะตึ๊บ ดูดีมีออร่าโอเคฮะเราเอาของกันเลยดีกว่า โอเคชืบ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  ลูบี้ได้แล้ว แล้วขากลับเราจะขึ้นไงเนี่ย
Finally, Antonio Del Rio was right. By yesterday's end, near a wet and green hill, old ruins of a temple appeared before our eyes.
เฮ้ย
How magnificent!
หลอนว่ะ
Further
สองวันมาไงวะ
more ruins told the story of a people who fled the area.
เฮ้ย
Structures rose majestically through the Amazonian jungle, their crevices invaded by vines and other flora. Nature once again having conquered.
เก็บกระดาษไปเถอะ
Stevens began to fill his journal with samples, notes, and drawings. The rest of the crew stood in awe of the beauty before us.
อ้าว
Naturally, I wasn't as taken, considering
ตกใจนึกว่ากระดาษ หาย
Antonio Del Rio.
โอเคฮะมาอยู่ตรงนี้แต่เถาวัลย์อยู่ดีมันหล่นมาได้ไงวะโคตรหลอนอีกแล้วฮะแต่ก็ไม่เป็นไรมันต้องการให้เกมเดินทางไปตามนั้นโอเคฮะ ไม่ใช่ด้านนี้ดิมันก็ต้องด้านนี้ใช่ไหมอึบ ฮึบ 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 ลงลงลง ลงก่อน โอ้เออ <laughs> เป็นการไต่เถาวัลย์ที่แบบสุดยอดมากโอเคฮะอึ๊บ ตัวนี้โครงกระดูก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  เหยียบตรงนี้แล้วเราก็ ตรงนั้นยิงฮะเป็นเชือก แล้วเราก็ไปต่อได้เลย ฮึบ ทำไมผมรู้สึกผมกากมากเลย หนึ่งเอาตรงนี้มีเถาวัลย์นี่ปีนได้ปีนได้ปีนได้ ปีนได้โอเค โอเคครับเรา ออก
I could see houses surrounded by two temples.
มองมาสู่ ศิล ภาพแล้ว
Maybe I'll get some clues about the cupola.
I see ฉันเห็นบ้าน surround by two temple maybe I get clue about โอเค น่ะ มีจุดดำเพิ่ม อ๋อ นี่ไง I see house around นี่ไง ก็คือมีอีก2จุด เราไปจุดไหนกันก่อนดี ระหว่างจุดตรงนั้นกับจุดตรงนั้นนะฮะ โอเค เรามาอันใกล้ตัวกันก่อนแล้วกันฮะก็ไหนลองไปดูมุมด้านซ้ายสิ อยู่ตรงไหนอีกอะ ตรงไหน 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 ตึง ตึม ตึม ไหนไหนมาดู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 ดูไม่ดูดูไม่ดูดูไม่สปางโอ้นี่มันวิหารน้ำนี่หว่า โอ้โห ว้าว ขึ้นไม่ได้ด้วย question mark มันเข้าทางไหน อยากรู้ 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 ยังไม่เข้าหรอก เพราะเรากำลังจะไปเข้ากันใน มันเข้าไม่ เอ้ย มันเข้าไม่ได้อะตรงเนี้ย อ๋อ นี่ไง นี่ไง ไม่ใช่ <laughs> เขาคงบอกหาทางเองบ้าง ใช้แต่ตัวช่วย ใช้ตัวช่วย เราก็ไปดูเองบ้างก็ได้นะ โอเคฮะ งั้น แต่เดี๋ยวผมว่าจะเข้าด้านนู้นก่อนแล้วกัน เพราะอันนี้มันดูขลังกว่า ไม่ถึงไอเนี่ย ไอน้ำเนี่ยมันดูขลังกว่านะฮะ เดี๋ยวเราค่อยไปเอาแล้วกันนะฮะ เอ้ย มีคนนอนอยู่ตรงนี้ด้วย นี่มันหลุมศพนี่หว่า น่ากลัว คือเขาก็ทำให้มันดูดีเนาะ แบบมีโครงกระดูกเงี้ย มีเศษหิน มีอะไรอย่างเงี้ยเนาะ อ๋อ นี่ไง จุดเริ่มอยู่ตรงนี้ นี่ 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 โอเค ซึ่งตรงนี้ เราก็ขึ้นไม่ได้นะฮะ ขอบคุณฮะ เขาไม่เคยให้เราผ่านด่านไปได้แบบดีๆนะฮะเราก็ขึ้นไม่ได้ฮะเราต้องหาทางขึ้นอื่นนะฮะ ซึ่งก็โอเคตามจุดสีม่วงนี้แหละเนาะโอเคฮะแล้วเจอกันใหม่ในภายภาคหน้าฮะขอบคุณที่ติดตามชมฮะสำหรับ map The Forgotten Books นะฮะแล้วเจอกันใหม่ในภายภาคหน้าฮะสำหรับวันนี้สวัสดีฮะบ๊ายบาย <laughs> จะพูดเร็วไปเนี่ยวะ <laughs> สำหรับวันนี้สวัสดีฮะบ๊ายบาย มันไม่ได้อะแหละมันไม่ยอมเกาะมันไม่ใช่บล็อกเต็มมันไม่เกาะให้เรา อุ้ยได้ด้วยเว้ย <laughs> ได้ด้วยเว้ย
We were only able to read a few words. I rewrote them here.